สวัสดีครับ จากบริษัทมิตรภาพวอเตอร์เวลนะครับและร้านเครื่องกรองน้ำวอเตอร์เวลนะครับ วันนี้นะครับ จะพาลูกค้านะครับ มาชมมาดูสินค้าที่เราได้นำเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไส้กรองนะครับอันต้าเทคนะครับ 4040 นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทางวอเตอร์เวลนะครับได้นำเข้ามาต้อนรับลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 4040 EWS นะครับเพื่อใช้ในการกรองน้ำสระน้ำประปา น้ำบาดาลนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ใช้สำหรับเครื่องกรองระบบโรงงานน้ำดื่มเป็น 6 คิว 12 คิว 18 คิว 24 คิว หรือว่ากำลังการผลิตมากกว่านั้นนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ เครื่องกรองสารกรองของเรามีหลายรุ่นหลายเกรดนะครับเดี๋ยวจะพามาดูเครื่องกรองสารกรองนะครับ ต่างๆของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องกรองนะครับ ใช้ในสำหรับเป็นกรองฟิลเตอร์นะครับกรองฝุ่นละเอียด 5 ไมครอนนะครับจะมีเป็น housing 10 นิ้วนะครับ เพื่อใช้ในการกรองฝุ่นละเอียดนะครับ แล้วก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ เป็นรุ่น 10 นิ้ว หรือว่าจะเป็นรุ่น Big Blue 10 นิ้วนะครับ เราก็มีนะครับ ส่วนไส้กรองก็จะเป็นตัว Big Blue ตัวใหญ่ตัวข้างบนนี้นะครับ 10 นิ้วเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Big Blue 20 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ ดูบึกบึนเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว 20 นิ้วนะครับ เป็น Big Blue 20 นิ้ว ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ หรือว่าจะเป็นปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้เราก็มีไว้สำหรับต้อนรับลูกค้านะครับเป็นปั๊มน้ำแรงดันคงที่ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นปั๊มน้ำรุ่นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ปั๊มน้ำสแตนเลสต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นปั๊มพลังเงียบนะครับของวารักก็มีนะครับ ตัวนี้อันนี้ใช้งานดีเลยครับ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการแบบปั๊มน้ำที่ไม่มีเสียงดังนะครับ น้ำแรงพลังเงียบนะครับ ก็เป็นปั๊ม High Pressure นะครับ ตัวนี้ก็จะมีถังแรงดันนะครับ ตัวนี้นะครับไว้สำหรับส่งน้ำตามหอพักต่างๆนะครับ เป็นปั๊มสแตนเลสนะครับเครื่องกรองสารกรองเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่เราเตรียมมาไว้สำหรับให้คุณลูกค้านะครับ หรือว่าจะเป็นหลอด UV นะครับ หลอด UV จะเป็น 20 วัตต์ 30 วัตต์ 40 วัตต์ครับ แล้วก็เป็นเครื่องกรองน้ำสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นกรองระบบ 5 ขั้นตอนนะครับ หรือว่าจะเป็น 3 ขั้นตอนเราก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นระบบ RO นะครับ มีหลายรุ่นหลายขนาดเลยนะครับ หลายกำลังการผลิตนะครับ จะพามาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำระบบ 5 ขั้นตอน แล้วก็เป็น 3 ขั้นตอนนะครับ หรือว่า 7 ขั้นตอนเป็นน้ำแร่ก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้น้ำต่างๆนะครับ อันนี้เป็นตู้น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับอันนี้เป็นของเกาหลีนะครับ วาโก้นะครับของเกาหลีนะครับ สวยงามเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น เครื่องกรองน้ำระบบ RO นะครับโรงงานน้ำดื่มเลยนะครับ แล้วก็จะมีตู้น้ำนะครับต่างๆนะครับ เป็นตู้น้ำไว้สำหรับหยอดเหรียญไว้สำหรับตามหอพักตามบ้าน หรือว่าเป็นร้านค้าต่างๆนะครับ สามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมได้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูข้างในตู้นะครับว่า อันนี้ก็เป็นตู้ กำลังการผลิตตัวนี้เป็นรุ่น 800 GPD นะครับ มีระบบ RO ระบบซอฟต์นะครับ ครบถ้วนเลยนะครับ มีปั๊มจ่ายปั๊มดูดนะครับ ไส้กรองต่างๆนะครับ ตัวนี้ออปชั่นเต็มเลยครับ ลูกค้าก็ สามารถเลือกเอาตาม ความต้องการได้เลยนะครับ ของรูปทรงก็สวยงามนะครับเป็นของ อาคาเทคนะครับตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นไส้กรองต่างๆนะครับเราจะพามาดูตัวนี้ก็จะเป็น สารกรองครับ ตัวนี้เป็นสารกรองแอนทราไซต์นะครับ เพื่อใช้ในการนะครับ ดักจับ สารแคลรอยต่างๆครับแล้วจะเป็นสารกรองคาร์บอนนะครับ สารกรองคาร์บอนแล้วก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็น fitting นะครับ ไว้สำหรับ ใช้ในการนะครับ ซ่อมบำรุงหรือว่า ต้องการที่จะประกอบเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็มีให้ทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะครับตัวนี้ครับ รถ เกลียวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เราเตรียมไว้ให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ นี่คือ fitting นะครับ แล้วก็จะมี solenoid valve ต่างๆนะครับ มีทุกไซส์ทุกรุ่นเลยนะครับ ว่าเป็น High Pressure Low Pressure นะครับ แล้ว pressure gauge นะครับก็มีนะครับ pressure gauge นะครับ นี่ปากกา TPS นี้ก็จะเป็นไส้กรอง membrane RO นะครับ แล้วก็ถังสแตนเลสนะครับข้างในเราเขาจะเก็บไว้ถังสแตนเลสก็จะมีทุกไซส์นะครับ ถังสแตนเลส มีทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะครับ ตัวนี้ก็สแตนเลสตัวนี้ถังสแตนเลสตัวนี้ก็สามารถติดตั้งระบบหัว auto นะครับ ไว้สำหรับควบคุม สั่งล้างทำการ backwash fast rinse อัตโนมัติเลยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น น้ำยาเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำยา RO 1 RO 2 นะครับ เพื่อใช้ในการล้างไส้ membrane RO นะครับ ตัวนี้นะครับ ชนิดด่างชนิดกรดก็มีนะครับ ตัวนี้นะครับ ล้างไส้ membrane RO นะครับ ตัวนี้แล้วก็น้ำยาล้างถังนะครับ ล้างถังสำหรับโรงงาน น้ำดื่มนะครับ ที่ต้องการแบบน้ำยาที่ว่าไป ใช้ในการล้างสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถังน้ำหรือว่าอุปกรณ์ในระบบโรงงานนะครับ จะมีน้ำยา Soften Blue น้ำยาปรับค่า pH อย่างนี้เราก็มีนะครับ นี่เป็นชุดถังขนาด 24 นิ้วครับ ถังไฟเบอร์นะครับ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ อันนี้ก็ถังสแตนเลสใหญ่นะครับ ไว้สำหรับโครงการหมู่บ้านหรือว่าจะเป็นบริษัท ที่ต้องการที่ ถัง สแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นเกรด 304 นะครับ เป็นถังใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ลูกค้านะครับที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลอด UV ต่างๆครับ เราก็มีนะครับ หลอด UV นะครับ เวสเซล ปั๊มเคมีนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มเคมี ปั๊มเคมี มีหลายยี่ห้อเลยครับ มี 4.2 บาร์ มี 6.8 บาร์ มีทุกไซส์เลยนะครับ เป็นปั๊มใหญ่ปั๊มเล็กนะครับ มีให้หมดนะครับ นี่ก็โซนนี้ก็จะเป็น โซนของไส้กรองนะครับ ไส้กรองต่างๆ เป็นก๊อกน้ำนะครับ เป็นไส้กรองทุกรุ่นเลยนะครับ ไส้กรองของเราก็จะมีเป็นไส้กรอง PP นะครับ PP ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก PP นะครับ ไส้กรอง PP นะครับ กรองฝุ่นละเอียด 5 ไมครอน ตัวนี้เป็น Housing นะครับ แล้วก็จะเป็น นี่ครับ เป็นแกะก็มีเป็น โพสคาร์บอน เป็นคาร์บอนนะครับ หรือว่าจะเป็นไส้กรองจีบอย่างนี้นะครับ ก็มีนะครับ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะเป็น ลูกลอยไฟฟ้านะครับ อันนี้นะครับ สั่งเปิดปิดระบบไฟระบบการจ่ายน้ำให้กับแทงน้ำนะครับ หรือว่าจะเป็น หัวออโต้ ปั๊มนะครับ มีหลายตัวหลายรุ่นเลยนะครับ ส่วนทางนั้นก็จะเป็นสต็อกของไส้กรองเมมเบรนนะครับ เราจะพามาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เราก็จะมี ตัวนี้ก็คือจะเป็น ปั๊มนะครับ ปั๊มของตู้น้ำนะครับ ตัวนี้เป็น ปั๊มขนาด 200 วัตต์นะครับ ปั๊มตู้น้ำ ปั๊ม RO ก็มีนะครับ 50 GPD 75 GPD 100 GPD มีทุกไซส์เลยนะครับ ในนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวกไส้กรองนะครับ ไส้กรอง RO เป็น ไส้กรองทุกไซส์นะครับ เราเอาไว้ตรงนี้ ก็จะมีโพสคาร์บอนนะครับ โพสคาร์บอนตัวนี้ก็มีหลายยี่ห้อเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น UF นะครับ UF ตัวนี้เป็นของเกาหลีนะครับ UF สาย UF แล้วก็มีเซรามิกด้วยนะครับเซรามิก นะครับเซรามิก มีประมาณ 3 ยี่ห้อนะครับ ตัวนี้เซรามิกตัวนี้ก็ มีเซรามิกด้วยตัวนี้ อันนี้เป็นของอาคาเทคนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นวาล์วนะครับเนี่ย UPVC นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหัว คาร์บอนหัวเรซินนะครับ ตัวนี้นะครับ หัวระบบ manual นะครับ หัวระบบ manual อยู่ฝั่งทางนี้ แล้วก็จะมียูเนียนต่างๆนะครับ UPVC ก็มีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หัว auto นะครับ หัว auto สั่ง backwash fast rinse อัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ใช่นะ อันนี้ก็คือหัวควบคุมระบบ auto นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่ จะทำการล้างสารกรองนะครับ ก็ เลือกใช้รุ่นนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพวก สายท่อขนาด2หุน3หุนนะครับ หรือว่าจะเป็น นี่ครับเป็น PVC นะครับเป็น PVC หรือว่าเป็น กระบอก membrane ต่างๆนะครับ ก็มีนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ไว้สำหรับพวกเป็นก๊อกน้ำต่างๆนะครับ เป็นบอลวาล์ว เป็น check valve ต่างๆนะครับ check valve ฝั่งตรงนี้ก็ จะเป็น RO นะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำระบบ RO นะครับ เครื่องกรองน้ำระบบ RO เดี๋ยวจะพามาดู สารกรองก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางถังกรองนะครับถัง เครื่องกรองน้ำนะครับ ทุกไซส์ทุกขนาดนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นสารกรองนะครับ สารกรองคาร์บอน สารกรองเรซิน นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ มี โซดา ash ด้วยนะครับ โซดา ash โซดา ash ก็สำหรับปรับค่า pH ของน้ำนะครับ โซดา ash ท่อภายนอก นี่ก็เป็นคาร์บอนของไบโอซีดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เกรดพรีเมียมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสารกรองของยูนิคาร์บนะครับ ยูนิคาร์บก็มี นะครับยูนิคาร์บ อันนี้ก็จะเป็นแมงกานีสนะครับ ตัวนี้เป็นซีโอไลท์ และสำหรับกรองสนิมเหล็กโลหะหนักนะครับ และที่สำคัญเรามีตัวนี้ครับ มี หินปรับค่า pH นะครับ ตัวนี้นะครับ หินปรับค่า pH ก็คือตัวนี้เลยครับ หินปรับค่า pH ไว้สำหรับปรับค่า pH นะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้สารเคมีนะครับ ก็ใช้หินปรับค่า pH ตัวนี้ได้เลยนะครับ สารส้มก็มีนะครับ สารตัวนี้ก็คือสารส้มนะครับ ไว้สำหรับน้ำที่มีพวกตะกอนเยอะๆอย่างนี้ก็สามารถใส่สารส้มได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สารกรองเรซินนะครับ เป็นของดูปองของดาวแบกตรงนี้ครับ ปองของดาวแบก ชุดนี้ก็ เราใช้สำหรับในโรงงานน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มจะได้ มีรสชาติที่ละมุนขึ้นอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นเซ็ตเราสลับเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ เซ็ตเครื่องกรองของเรานะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็น 12 นิ้วนะครับ ที่เรา จะไปติดตั้งนะครับให้กับคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการนะครับ เครื่องกรองสารกรองต่างๆนะครับ อาจสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับ หรือว่า ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ทาง ร้านนะครับ เครื่องกรองน้ำวอเตอร์เวลนะครับ ได้นะครับ ทุกสาขานะครับ หรือว่าจะติดต่อ ทาง ร้านวอเตอร์เวลนะครับ สาขาจังหวัดอุดรนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0862239954 นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ปัญหาเรื่องน้ำนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณท่านลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ทางร้าน วอเตอร์วิวหรือว่าบริษัทมิตรภาพวอเตอร์วิวนะครับ ได้ดีเสมอมานะครับ สวัสดีครับ